ค้าขายจีนรวยนะครับ อสังหาทุนจีน เราจะหาลูกค้าจีนได้อย่างไรนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีแล้วก็ลู่ทางการหาลูกค้าจีนนะครับ การหาลูกค้านักลงทุนจีนนะครับ เราจะหาที่ไหนยังไงนะครับ เริ่มแรกนะครับ จีนเขาใช้ WeChat นะครับในการติดต่อสื่อสารธุรกิจนะครับ เราก็ต้องใช้ WeChat ในการคุยกับเขานะนะก็ต้องใช้ WeChat ในการคุยกับเขานะซึ่งมันจะมีงานนะครับ มีงานอสังหาที่เซี่ยงไฮ้นะครับ July นะครับ ก็ประมาณ June ก็มิถุนา July ก็กรกฎานะครับ วันที่ หกถึงแปด กรกฎาคมปีนี้นะครับ อยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ Overseas Real Estate นะครับ ก็คือเราไปออกงานนะครับ ออกบูธ ออกรถโชว์นะครับนะครับ ซึ่งงานนี้นะครับ ก็จะมีระยะเวลาอยู่ ไปเตรียมงานสักวันที่สี่ถึงวันที่ห้านะครับ งานมันจะมีวันที่หกถึงวันที่แปดนะครับ นี่คือการไปหา connection กับนักลงทุนจีนนะครับ อสังหาที่เราควรที่จะเอาไปขายนะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง มี Luxury Villa นะครับ Golf Villa นะครับ Resort Hotel Land นะครับ หลักๆ เหมาะสำหรับคนที่เป็น Developer นะครับ หรือไม่ก็เป็น Agent นะครับ เอาของไปขายนะครับ High End Property นะครับ Apartment Luxury Villa นะครับ Golf Villa นะครับ Civil Real Estate Tourism Real Estate Yacht Terminal นะครับ ก็น่าจะค่อนข้างที่จะพรีเมียมนิดหนึ่งนะครับ กลุ่ม กลุ่มลูกค้าค่อนข้างพรีเมียมนิดหนึ่ง ดังนั้นโครงการต่างๆนานาเหล่านี้ก็ควรที่จะมีมูลค่าโครงการสักหลักร้อยล้านขึ้นไปนะครับนะมีมูลค่าโครงการ เพราะว่าเราอุตส่าห์ดันด้นไปที่จีนแล้วนะครับ ถ้าเราเอาโครงการเล็กๆไปขายเนี่ยมันจะไม่คุ้มนะครับ เราก็ต้องเอาโครงการใหญ่ๆนิดนึงนะครับ มูลค่าหลักร้อยล้านขึ้นไปนะครับนะมูลค่าที่ควรที่จะเอาไปขายเนี่ยควรที่จะร้อยล้านขึ้นไปนะครับ ถึงจะคุ้มนะครับในการดันด้นไปออกรถโชว์นะครับ ผมก็ได้ดูโครงการน่าสนใจไว้อยู่ สองสาม โครงการนะครับ ที่จะเอาไปขายนะครับ นะก็มี สองสาม โครงการที่น่าสนใจที่จะเอาไปขายให้กับกลุ่มนักลงทุนจีนนะครับ ไปออกรถโชว์ นะซึ่งเหมาะกับ กลุ่มตลาดที่เขาต้องการนะครับ โครงการนี้ก็อยู่ที่ภูเก็ตนะครับ สวยงามสวยงามนะฮะ ก็น่าจะเหมาะกับกลุ่มตลาดที่เขาต้องการพอดีนะครับ ดังนั้นงานโครงการใหญ่ๆเหล่านี้นะครับ เราสามารถปิดดีลได้เพียงแค่ปีละหนึ่งครั้งก็พอนะ นะ การดีลงานโครงการ ใหญ่ๆนะครับ อสังหาทุนจีนใหญ่ๆเนี่ย เราปิดดีลได้ปีละหนึ่งโครงการ ปีละหนึ่งดีลแล้วก็อยู่ได้แล้วนะครับ นะนี่คือวิธีการ หานักลงทุนจีนด้านอสังหานะครับ โครงการนี้ก็เราเล็งไว้นะครับ เป็นโครงการที่น่าสนใจมากนะครับ มูลค่าโครงการก็ขายกันยูนิตละ สองร้อยกว่านะครับ สองร้อยกว่าไปถึงห้าร้อยนะครับ สองร้อยกว่าล้านไปถึงห้าร้อยกว่าล้านนะครับ นะเป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจที่ เหมาะไปออกรถโชว์นะครับ ที่ภูเก็ตนะฮะ ภูเก็ตนี่มันเป็น destination อยู่แล้วนะ นะ ตอนนี้นะครับ ใครที่อยากเป็นนายหน้าพันล้านนะ ใครที่อยากเป็นนายหน้าอสังหาพันล้านนะครับ ผมเปิดคอร์ส สอนนะครับ แล้วก็ไปด้วยกันนะครับ สอนเสร็จก็จับมือทำนะครับ ก็ไปออกบูธไปออกรถโชว์ด้วยกันนะครับ ไม่ได้สอนอย่างเดียวนะ สอนเสร็จแล้วก็ เอาของไปขายนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ สอนด้วยเอาของไปขายด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากเป็นนายหน้าอสังหาพันล้านนะครับ ขายอสังหาก็ ติดต่อ inbox มานะครับ ผมจะวางไลน์ไว้เบอร์โทรไว้นะครับ สวัสดีครับ